เหมือนจะชอบเลย นอนสบายเลย ฝีมือไทยประดิษฐ์ของแม่นะคะ นี่นะคะเด็กๆก็มีที่บังแดดแล้วนะคะ ถ้าฝนตกไม่แรงเขาก็จะพอบังฝนได้นะคะ รู้สึกว่านอนสบายเลยนะคะ อันนี้ทำเมื่อตอนที่นุกกลับมาจากโรงเรียนเมื่อตอนเย็นนะคะ อันนี้ก็จะเป็น กลุ่มพี่น้องของแม่เฟื่องนะคะ นอนเล่นกันตามอัธยาศัย น้องน่ารักนะคะ ตัวนี้ทำหมันแล้ว อันนี้ก็ นี่เขาเป็นแม่ของต้นเงินนะคะทำหมันแล้วนะคะ ต้นเงินก็ทำหมันแล้วเช่นกันนะคะ ตัวนี้ยังไม่ได้ทำหมัน แล้วก็นี่ต้นเงินทำหมันแล้ว แล้วก็บ้านหลังนั้นก็มองเห็นก็เป็นบ้านเช่านะคะ แปลกมากนะคะ ขนาดอยู่ใกล้ๆแค่นี้นุกยังรู้สึกคิดถึงที่นั่นเลยนะคะ เพราะว่า เป็นที่ที่ได้มาอยู่มาเจอกับเด็กๆหน้าบ้านนะคะ แล้วก็ อยู่มาปีกว่าก็รู้สึกว่าเราก็ รู้สึกผูกพันอยู่ที่นั่นอยู่นะคะ ขนาดอยู่ติดกันนะคะ นุกยังรู้สึกว่านุกยังคิดถึงที่นั่นนะคะ เราเคยนั่งเคยนอนเคยอยู่กับเด็กๆที่นั่นนะคะ แล้วก็พี่ทอง นี่ก็เดี๋ยวนี้ช่วงนี้ก็ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ ชอบเตียงเจ้าหญิงนี่เหลือเกินนะคะ แล้วก็ ดูตัวจนล้นออกมาจากเตียง <laughs> พี่ทองตัวอ้วนนะคะ น้ำหนักเขาเยอะนะคะ อุ้มแทบไม่ไหวนะคะ เขาก็มานอนเล่น รู้สึกวันนี้จะชอบเล่นกับน้องๆนะคะ วันนี้ไม่รู้เขาอารมณ์ดีอะไรก็ไม่ทราบนะคะ วันนี้นุกก็ วันนี้ วันเสาร์วันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์มาถึงวันนี้คือ3วันนี้นุกไปหา เจ้าขาวตลอดเลยนะคะ ขาวน้อยที่ทุ่งนานะคะ ก่อนนุกจะพาแม่ดำไปหาหมอนุกก็แวะไปเอาอาหารให้เขาก่อน เขาไม่ได้อดเลยสักวันนะคะ นุกไปหาเขาเมื่อเช้านุกก็ไปโรงเรียนนุกก็เจอเขานะคะ เจ้าขาวน้อยนะคะ เขาก็รออยู่ที่นั่นนะคะ เพราะว่าเขาอยู่ที่นั่นนะคะ รู้สึกสงสารเขาเหมือนกันนะคะ สงสารเขา ก็เดี๋ยวไม่แน่ละค่ะ ไม่แน่หรอก เดี๋ยวให้อะไรอะไร มันมีทางออกที่ดีๆก่อน ถ้าเอาไปไว้วัดก็กลัวว่า อันนี้น้องคนนี้ น้อง มี FC ถามว่าน้องขาวๆเทาๆเขาชื่ออะไร เมื่อกี้นี้น้องเจอรี่นะคะ เจอรี่ อันนี้น่าจะเป็น โซดานะคะ โซดา เป็นแมวที่เก็บมาจากบ้านร้างนะคะ 4ตัว พี่ทองกับอิงฟ้านะคะ ปกติพี่ทองเขาจะไม่ใกล้ใครแล้วก็ไม่สนใจใคร อันนี้แม่ดำนะคะ แม่ดำยังเดินลากขาอยู่เลยนะคะ เชื่อไหม ว่าแต่ดีที่เขากินอาหารเก่ง กินอาหารปกตินะคะ ขับถ่ายกินน้ำปกตินะคะ ให้เขาออกมาเดิน แต่ตัวนี้ไม่ใช่แม่ดำนะคะ ตัวนี้เป็นแม่ตุ้มที่ทำหมันแล้ว แต่หน้าตาเขาคล้ายๆกันเฉยๆนะคะ รอบสองที่ไปหาหมอใช่ไหมคะ เราได้จ่ายเงินเองนะคะ ที่พาแม่ดำไปอะ ทั้งจ้างรถเขาไป ทั้งค่ายา เราได้จ่ายเงินเองนะคะ ว่าคุณหมอเขาบอกว่ามันไม่ใช่ความผิดของเขานะคะ เราก็ต้องได้จ่ายเงินเองนะคะ นุกก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะคะ ไม่รู้จะว่ายังไง น้องเป็นแบบนี้ มันก็พูดอะไรไม่ออกแล้วค่ะ จุก จุกมากเลย ไม่อยากเห็นเขาเป็นแบบนี้เลย ช่วงที่นุกไม่อยู่กลางวันก็จะเป็นน้องวุ่นนะคะ ที่ดูเขา ที่ช่วยดูแลนะคะ อันนี้ก็เป็นข้างบ้านนะคะ นอนสบายเลย อันนี้ก็เป็นพี่น้องของแม่เฟื่องเหมือนกันนะคะ จะเป็นจำปา เขาชื่อจำปาหรือเปล่า จำปาเขาทำหมันแล้วนะคะ จำปี ใช่ค่ะ จำปา จำปีเขาทำหมันแล้ว เขาสบายตัวแล้วนะคะ ทุกวันนี้เขาไม่ต้องไปไหนแล้วนะคะ เขาก็อยู่แต่ในนี้นะคะ อยู่แต่ในนี้แล้ว เวลาเขานอนเขาอะไร พวกเขาก็รู้สึกปลอดภัยนะคะ ปลอดภัย มันไม่มีหมาเข้ามาได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ